ถ้าให้เลือก สิ่งหนึ่ง ที่เรา ปรารถนาจะไม่ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเลย ถ้าเราเลือกได้ นะสิ่งนั้นคืออะไร ส่วนใหญ่ก็ คงจะเลือกความทุกข์นะ ชีวิตนี้ถ้า ไม่มีความทุกข์เสียเลยเนี่ย มันจะวิเศษเพียงใด แต่ความจริงก็มีอยู่ว่านะเราไม่สามารถที่จะ หลีกหนีความทุกข์ได้ ไม่ว่า อยู่ที่ไหน เชื้อชาติภาษาใด หรือว่ามั่งมีแค่ไหน ยิ่งใหญ่เพียงใดนะ ก็ไม่มีทางหนีความทุกข์พ้น เวลามีความทุกข์เกิดขึ้นกับเรา ที่จริงเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราโดยตรงนะส่วนใหญ่ อาจจะเกิดกับทรัพย์สินเงินทอง เช่น เงินหาย เงินที่ฝากไว้ในธนาคาร นะถูกโกงเอาไปนะ เพราะด้วยกลอุบายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือบางทีก็มี เพื่อนที่ใกล้ชิด มาโกงเอาไป นี่ก็ทุกข์ หรือว่าเกิดความเจ็บความป่วย ร่างกายติดขัด บางทีไม่เจ็บไม่ป่วยนะแต่ว่า มันไม่สวยไม่งาม เหมือนก่อน หรืออย่างที่คาดหวัง อันนี้ก็ทุกข์นะ แต่ทีนี้คนจำนวนมากนี่ก็ทุกข์ ไม่ใช่เพราะสุขภาพแย่นะแต่ว่า เป็นเพราะเรือนร่างนะ มันไม่ สวยงามอย่างที่หวัง บางครั้งความทุกข์ก็มาในรูปของงานการ ที่มีปัญหา หรือ หนักกว่านั้นคือตกงาน หรือต้องไปทำงาน ที่ ก็ถือว่าต่ำต้อย ก็ทุกข์นะ และที่หนักกว่านั้นคือ ความสัมพันธ์ มันร้าวฉาน ความสัมพันธ์กับคนรัก ต้องเลือกทางกัน หรือว่า คนรัก เกิดล้มหายตายจากไป ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็รวม สรุปที่ว่าเนี่ย ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจ พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ รวมทั้ง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น บางทีไม่ได้สูญเสีย แล้วก็ไม่ได้เจอเคราะห์ แต่ว่า มันได้ไม่สมอยาก นี่ก็ทุกข์นะ แล้วคนเราเนี่ยพอเวลามีความทุกข์เนี่ย ก็มักจะตีโพยตีพายโวยวายคร่ำครวญ ดีหน่อยนะก็พยายามที่จะหาทาง แก้ทุกข์ หาทางจัดการ กับต้นเหตุแห่งทุกข์ แต่จะดียิ่งขึ้นนะถ้าว่าเรา ระลึกถึงธรรมะไว้บ้าง แทนที่จะโวยวายตีโพยตีพายหรือคร่ำครวญ นึกถึงธรรมะเอาไว้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนึกถึงนะ ถ้าจะนึกก็นึกถึงพระพุทธพระสงฆ์มากกว่า ในบรรดาพระรัตนตรัยเนี่ย ที่คนมักจะนึกถึงเวลาประสบทุกข์ ก็คือพระพุทธกับพระสงฆ์ นึกถึงพระพุทธ พระสงฆ์ก็หมายถึง เกจิอาจารย์นะหลวงปู่หลวงตาที่คิดว่าจะมีอำนาจดลบันดาลให้หายทุกข์ได้ หรือนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพุทธคุณ ที่ประกอบด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ที่ช่วยปัดเป่าความทุกข์ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ ให้เป็นที่พึ่งพาของจิตใจ อย่างคนส่วนใหญ่เนี่ยนะ ถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยเวลามีความทุกข์ก็ไปวัดแล้วไปหาที่พึ่งนะที่พึ่งก็คือพระพุทธกับพระสงฆ์ แต่ไม่ค่อยนึกถึงพระธรรมเท่าไหร่ นึกถึงพระธรรมเอาไว้บ้างก็ จะช่วยนะ ทำไมถึงควรนึกถึงพระธรรมนะ ก็เพราะว่า ถ้าเรานึกถูกนะ มันจะช่วย ให้อย่างน้อยเราไม่ซ้ำเติมตัวเอง เวลาเสียทรัพย์ มันก็เสียแต่ทรัพย์นะแต่ว่าใจไม่เสีย เพราะว่านึกถึงธรรมะ นึกถึงธรรมะนี่ก็นึกได้หลายแง่นะเช่น นึกถึงว่าเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน ทุกอย่างมันก็ไม่เที่ยงทรัพย์สมบัติที่มีก็ไม่เที่ยง หรือนึกถึงความจริงว่ามันไม่ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ทรัพย์ที่มีก็อยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว แล้ววันหนึ่งมันก็ กลายไปเป็นอื่นไป หรือจะนึกถึงธรรมะในแง่ว่า สิ่งที่ผ่านไปแล้วนะ ก็ต้องรู้จักปล่อยรู้จักวาง ถ้าเสียทรัพย์แล้วยังไปยึดติดในทรัพย์นั้น มันก็ทำให้ ทุกข์ใจ เหมือนกับว่าใจนี่ถูกฉุด ทรัพย์ไม่ใช่แค่เสียไปอย่างเดียวนะใจก็เสีย แล้วพอนึกถึงธรรมะเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ ไม่ซ้ำเติมตัวเองนะคือเสียแต่ทรัพย์นะแต่ว่าใจไม่เสีย หรือเจ็บป่วยนะก็ป่วยแต่กายนะแต่ว่าใจไม่ป่วยด้วย ก็เพราะนึกถึงธรรมะที่ว่าเนี่ย ร่างกายเนี่ยมันก็ย่อมมีวันแปรเปลี่ยนไป มันย่อมมีวันเสื่อมมีวันย่อมมีวันชรา หรือจะนึกไปถึงว่าเนี่ยมันไม่ใช่ของเรานะกายเนี่ย ที่ทุกข์ใจเนี่ยเพราะไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา หรือไปยึดว่ามันเที่ยง พอนึกถึงธรรมะเนี่ย มันก็ทำให้เราได้สติ เกิดปัญญาขึ้นมา หรือน้อยๆเนี่ยก็ เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา ไม่จมอยู่ในความทุกข์สามารถที่จะฉุดใจออกมาจากความทุกข์ได้กลับมารู้เนื้อรู้ตัว อันนี้ก็เพราะอานิสงส์ของธรรมะ มันก็ช่วยทำให้ไม่ซ้ำเติมตัวเอง บ่อยครั้งเนี่ยเราซ้ำเติมตัวเอง เสียทรัพย์ไม่พอใจก็เสียป่วยกายไม่พอใจก็ป่วย เวลาตกงาน จิตก็ตกไปด้วย อย่าว่าแต่อะไรเลยนะแม้แต่รถติดเนี่ยก็ปล่อยให้จิตตกแล้ว แทนที่จะเสียแค่เวลา ก็มา เสียอารมณ์ บางทีก็ ระบายใส่ลูกใส่หลานใส่คนรัก ที่อยู่ใกล้ตัว อันนี้ก็เสียความสัมพันธ์กันอีก อันนี้เราว่าซ้ำเติมตัวเอง แต่ถ้าเรานึกถึงธรรมะนี่แล้วนึกเป็นนึกถูกนะมันก็ไม่ซ้ำเติมตัวเองและยิ่งกว่านั้นก็คือมันเป็นการ ผ่อนหนักให้เป็นเบา ผ่อนหนักให้เป็นเบา เพราะว่าถ้าปล่อยใจ ให้จมดิ่งไปอยู่กับความทุกข์นะ สุขภาพก็ย่ำแย่ ไม่ใช่แค่สุขภาพกายสุขภาพจิตด้วย ถ้าเรารู้จัก นึกถึงหรือใช้ธรรมะบ้างเนี่ย หนักก็กลายเป็นเบา แม้แต่คนมาต่อว่าด่าทอ มันก็ไม่หงุดหงิดไม่หัวเสียไม่โกรธแค้น ยังนอนหลับได้ หรือดียิ่งกว่านั้นคือว่า เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี นะ ก็เพราะธรรมะนี่แหละ ความทุกข์เนี่ยนะ มันก็กลายเป็นของดีได้ อย่างหลวงพ่อท่านหนึ่งท่านบอกว่าเนี่ย คนดีนะใครปาขี้หมาให้ก็กลายเป็นดอกไม้ คนดีในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงคนมีศีลอย่างเดียวนะแต่รวมถึงคนที่มีใจดี มีสติมีปัญญาใครปาขี้หมาให้ก็กลายเป็นดอกไม้ เจอความเจ็บความป่วย ก็ทำให้ ได้เห็น สัจธรรมความจริงของสังขารของร่างกาย หรือบางทีอาจจะไม่เห็นถึงขั้นนั้นแต่ว่าก็ทำให้ ได้สติว่า เราควรใช้ชีวิตนี้เพื่ออะไร หลายคน เอาแต่ทำมาหาเงิน จนล้มป่วย พอป่วยเข้านี่ ก็หันมาสนใจ ธรรมะ เพราะว่าเป็นโรคร้าย หันมาสนใจปฏิบัติธรรม นะทำกรรมฐาน ก็เลยพบถึงความสงบ นะเป็นความสุขที่ไม่เคยพบมาก่อน แล้วก็รู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ชีวิตต้องการแต่เรามองข้ามไป พบจุดหมายของชีวิต บางคนก็บอกเนี่ยพบชีวิตใหม่นะเพราะป่วยเป็นมะเร็งขอบคุณ โรคมะเร็งขอบคุณที่เป็นมะเร็งนะ เพราะทำให้มาพบชีวิตใหม่ บางคนที่เคยเครียดนะเพราะว่าธุรกิจ จะเอาไงดีนะเพราะว่ามีธุรกิจ ร้อยล้านพันล้าน เครียดนะ แต่ว่าพอป่วยเข้ามันได้คิดเลยนะ คนเราตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ เรื่องของนั้นคือตอนนี้ไม่ ตอนนี้ไม่ตายไม่ตายก็ ไอ้เงินที่มีอยู่ก็ใช้ไม่หมด นะเราจะไปทุกข์นะ กับเรื่อง ทรัพย์สมบัติเรื่องกิจการ ไปทำไม ทีแรกก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะขายอะไรดี แต่พอได้คิดแบบนี้ขายไปหมดเลย เหลือแต่กิจการแค่แห่งสองแห่งเอาไว้ เลี้ยงตัวกับครอบครัว เวลาที่เหลือทำอะไรนะก็อยู่กับครอบครัว มีเวลา เจริญสติมีเวลาออกกำลังกายมีเวลา ชมนกชมไม้ทำสวน ชีวิตที่มันเคยเร่งรีบก็กลายเป็นชีวิตที่ เนิบช้าที่เรา slow life ชีวิตที่เคยรุ่มร้อนกลายเป็นชีวิตที่สงบเย็น ก็เพราะได้คิดนะในระหว่างที่ป่วยนี่แหละ ถ้าไม่ป่วยมันก็ไม่นึกถึงความตาย และพอไม่นึกถึงความตายมันก็ มันก็ยังหลงนะ กับ สิ่งฉาบฉวย ในทางโลกซึ่งล้วนแต่เป็นสมมุติทั้งนั้น บางคนก็เลยบอกขอบคุณนะที่ป่วยนะเพราะมันทำให้ชีวิตเนี่ย ได้กลับมาพบสาระที่แท้จริง เรารู้สามารถสามารถจะ หาประโยชน์จากความทุกข์ได้นะ ท่านอาจารย์พุทธทาสก็บอกอยู่เสมอนะว่า ความเจ็บป่วยนี่สามารถเตือนให้เราฉลาดได้ ป่วยทุกครั้งนะก็ให้มันฉลาดทุกที ฉลาดในเรื่องของ สัจธรรมความจริง เรื่องของสังขาร ที่จริงไม่ใช่ป่วยทุกครั้งเดียวนะ สูญเสียทรัพย์ นะการงานล้มเหลว มันก็สอนสัจธรรมให้เรา นะว่ามันไม่มีอะไรที่เรา จะยึดมั่นถือมั่นได้เลย ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะ มันก็ได้ประโยชน์นะ บางครั้งชีวิตเราเนี่ยเจอทุกข์มามาก และบางครั้งก็อาจจะรู้สึกคับแค้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะ เราขอบคุณความทุกข์ความยาก อย่างผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะ ลำบากตั้งแต่เล็กนะเพราะพ่อเนี่ยไม่สนใจครอบครัวเลย ปล่อยให้แม่นะเลี้ยงดูลูกๆหลายคน ลำบากมาก ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งกินกันทั้งบ้าน หกเจ็ดคน ตัวเขาเองนี่ต้องดิ้นรนหาเงินนะมาเลี้ยง ครอบครัวแม่น้อง ตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่เรียนประถมมัธยมจนจนถึงมหาวิทยาลัย ต้องรู้จักหาเงินหาทอง ในระหว่างนั้นนี่ก็ ก็มีเรื่องขัดแย้งกับพ่อเป็นประจำ ถูกพ่อตบตี บางทีเขาก็อยากจะต่อสู้ รู้สึกคับแค้นมากทำไม ต้องมาเกิดในครอบครัวแบบนี้ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย เวลาผ่านไป ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเขากลายเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง นะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ตอนหลังนี้ก็รับพ่อซึ่งป่วยเนี่ยมาดูแล ก็ยังมีความ สำนึกในบุญคุณของพ่อ และตอนหลังเนี่ยเมื่อพ่อจะใกล้จะตายนี่นะเขาก็ กราบอกพ่อนะ ก่อนที่พ่อจะสิ้นลม แล้วก็บอกว่าเนี่ย เป็นเพราะป้าทำให้ผมมีวันนี้นะ แทนที่จะเกลียดชังพ่อนะกลับขอบคุณ เพราะการที่พ่อประพฤติตัวแบบนี้ทำให้เขาเนี่ยมีความเข้มแข็ง ทำให้เขารู้จักพึ่งตัวเองทำให้เขามีระเบียบวินัยทำให้เขาต้องดิ้นรนขวนขวายในการนะ ทำมาหากินจนกระทั่งประสบความสำเร็จ ก็ขอบคุณพ่อนะ ขอบคุณพ่อที่ทำให้เขามีวันนี้คือวันที่เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจ แล้วก็รวมในชีวิตด้วย ไม่มีความโกรธไม่มีความเกลียด ไม่มีความอาฆาตพยาบาทเพราะว่า สามารถที่จะมองเห็น นะ คุณประโยชน์นะของการมีพ่อแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเรียกว่ารู้จักนะ มองนะ ก็เรียกว่าใช้ธรรมะเนี่ย มาพิจารณาชีวิตที่ผ่านมา มันก็ทำให้เห็นประโยชน์ของความทุกข์เห็นประโยชน์ความยากลำบาก ให้ธรรมะนี่มันช่วยได้นะมันไม่ใช่เพียงแต่ช่วยทำให้ หนักกลายเป็นเบาแต่มันช่วยทำให้ร้ายกลายเป็นดีด้วย งั้นเวลาเรามีความทุกข์เนี่ยนะก็ อย่าแต่โวยวายตีโพยตีพายกลด่าชะตากรรมหรือเอาแต่ไปวัดเพื่อสะเดาะเคราะห์ ไปกราบ นะ ไปบูชาพระพุทธรูป วัดไหนที่ ก็ถือว่าเนี่ย มีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไปหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพุทธชินราช อันนั้นก็ดีอยู่นะอย่างน้อยก็มีที่พึ่งทางใจ หรือไม่ก็ไปกราบนะหลวงปู่หลวงตาเกจิอาจารย์หวังให้ท่านสะเดาะเคราะห์ขจัดปัดเป่า ก็ดีอยู่นะแต่ว่าอย่าลืมธรรมะแล้วกัน และที่จริงเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเวลาทุกข์นะที่เราควรจะนึกถึงธรรมะ ในยามสุขก็ควรจะนึกถึงธรรมะเหมือนกันนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันทำให้เราหลง หลงระเริงประมาท เวลาประสบนะความสำเร็จมีโชคมีลาภ นะนึกถึงธรรมะไว้ ว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงนะ มันเป็นของชั่วคราว มีกับได้ นะมา กับหมด เจอกับจากพบกับพรากเลิกรักกับเลิกนี่มันคู่กันตลอดเลย สมหวังก็อย่าไปเพลิดเพลินดีใจเพราะว่ามันจะกลายเป็นผิดหวังในวันหน้าก็ได้ที่สมหวังในความรักเสร็จแล้วก็ต้องเลิกกันมันมีเยอะแยะ ที่ประสบความสำเร็จแล้วกลายเป็นล้มละลายก็มีมากมาย ถ้าไม่ ไม่ หลงระเริงหรือประมาท ถึงเวลาเสื่อมเวลาเสียก็ไม่ทุกข์ หรือถึงแม้ในยามที่มันยังไม่เสื่อมไม่เสียก็ไม่หลงตัวลืมตนจนกระทั่ง ไปเอาเปรียบเบียดเบียนคนอื่น คนที่ประสบความสำเร็จ แล้วทำตัวน่ารังเกียจนะ เพราะว่าถือว่าฉันมีอำนาจจะทำอะไรก็ได้เงี้ยก็มีเยอะ และสุดท้ายก็จบไม่สวยกันทุกคนเลย เพราะความจริงเนี่ยสัจธรรมเนี่ยมัน บอกเราว่าอะไรๆก็ไม่เที่ยง มีคราวหนึ่งนะ พระองคุลิมาซึ่งบวชใหม่เนี่ยได้ไปสนทนาธรรมกับพระนันทิยะ ซึ่งภายหลังก็ได้เป็นพระอรหันต์ องคุลิมาก็ถามพระนันทิยะว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนอะไรท่านบ้าง พระนันทิยะก็เล่าว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอะไรบ้าง แล้วก็มีประโยคหนึ่งมีข้อความหนึ่งพระนันทิยะก็ บอกว่าเนี่ย เมื่อผู้ใดสรรเสริญเยินยอเรา หรือบูชาเราด้วยลาภสักการะ ให้จงถือว่าลาภสักการะนั้นเนี่ย เป็นผลแห่งความดี ที่เราทำ หรือเป็นเพราะเขาสำคัญว่าเราดี คือพระนันทิยะเนี่ยพูดว่าเนี่ยลาภสักการะนี่ไม่ใช่เป็นเพราะเรานะ ไม่ใช่เพราะตัวเราแต่เป็นเพราะ ความดีที่เราทำ หรือเป็นเพราะเขาสำคัญว่าเราดี นะไม่ใช่เพราะตัวเรานะ อย่าไปหลงเนี่ยอันนี้ขยายความนะ แล้วท่านก็บอกว่า ผลแห่งความดีย่อมเป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณา แล้วเพลิดเพลินหลงไหลติดยึดในสิ่งนั้น จนกลายเป็นประมาท อันนี้เป็นธรรมะที่พึงพิจารณานะสำหรับคนที่ ประสบความสำเร็จจนได้รับคำชื่นชมสรรเสริญ ได้โชคได้ลาภนะ ให้ลึกระลึกว่าเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเรานะแต่มันเป็นเพราะความดีที่เราทำ คือถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ไม่เกิด หรือเป็นเพราะเขาสำคัญว่าเราดีนะไม่ใช่เพราะเราดีจริงนะ อันนี้ไม่ใช่คำถ่อมตนนะแต่เป็นสัจธรรม และที่สำคัญคือท่านบอกเนี่ยผลแห่งความดีย่อมเป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณาแล้ว เพื่อเพื่อหลงไหลประมาทในสิ่งนั้นจนประมาทโดยแท้ เพราะถ้าประมาทแล้วเนี่ยนะพระเจ้าตรัสว่ามันเป็นหนทางแห่งความตาย ยามสุขเนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะเวลาที่ประสบความสำเร็จได้ลาภได้สักการะนะ อันนี้รวมถึง ในยามที่ เป็นหนุ่มเป็นสาวมีสุขภาพดีมีกำลังวังชาไม่เจ็บไม่ป่วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขชนิดหนึ่งนะ ที่คนอาจจะไม่ค่อยตระหนัก แต่ในยามที่เราไม่เจ็บไม่ป่วยนะในยามที่เรามีกำลังวังชาเนี่ย นั่นคือเวลาที่เราพึงระลึกถึงธรรมะ ธรรมะจะสอนเราว่าเนี่ย สักวันหนึ่งเราก็ต้องแก่นะ สักวันหนึ่งเราต้องเจ็บต้องป่วยนะ สักวันหนึ่งเราก็เดินเหินลำบาก เพราะฉะนั้นอย่าไปเพลิดเพลินนะใน ความสุขหรือสุขภาพที่มี แต่เดียวกันก็ให้ให้รู้จักนะเตรียมตัวเตรียมใจไว้ ในยามที่มัน เกิดเจ็บเกิดป่วยเกิดแก่ชรา นะ เราก็ไม่รู้ว่าความเจ็บความป่วยมันจะเกิดกับเราในลักษณะใด จะต้องเตรียมเอาไว้นะไม่ใช่แค่เตรียมตัว หรือทำประกัน จะต้องเตรียมใจด้วย ถ้าเกิดว่าถึงเราถึงวันที่เราเกิด นะต้องนอนติดเตียงเป็นอัมพาต หรือเจ็บป่วยด้วยโรคร้าย นะรักษาไม่หาย ไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ ไม่สามารถไปเที่ยว หรือแม้แต่ทำงานทำการที่รัก นะ เราจะ อยู่กับความเจ็บความป่วยความแก่ชราได้อย่างไร หลายคนเนี่ยพอแก่ชรานะแม้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะ แต่ว่ามีความทุกข์มากเลย ทุกข์เพราะเหงา ทุกข์เพราะว่า ลูก ก็ไม่สนใจ เพื่อนก็ล้มหายตายจากไปทีละคน แล้วยิ่งเกิดคู่ครองเนี่ย ตายไปนี่ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ การที่คนบางคนเนี่ย มีคู่ครองที่ดีนะซื่อสัตย์รักกัน สี่สิบห้าสิบ ปีนี่ถือว่าเป็นโชคนะ แต่โชคมันจะกลายเป็นเคราะห์ทันทีเลยเมื่อเขาจากไป นะหลายคนที่มีคู่ครองที่ดีแต่พอเขาจากไปนี่ ชีวิตผันแปรไปเลยนะ เสียศูนย์ไปเลย อันนี้ว่าโชคกลายเป็นเคราะห์ แล้วมันก็เป็นธรรมดานะ พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย เรามีความสุขเพราะอะไร สิ่งนั้นก็สามารถทำให้เราทุกข์ได้ สุขเพราะลูกสุขเพราะคู่ครอง อันนี้ถือว่ามีโชคนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะหาใครที่สุขเพราะลูกสุขเพราะคู่ครองนี่ยาก แต่แม้กระนั้นเนี่ย สักวันหนึ่งเนี่ยนะ ความสุขมันจะกลายเป็นทุกข์ไปนะ เมื่อเขาแปรเปลี่ยนไปเช่นเขาล้มหายตายจากไป คนส่วนใหญ่เนี่ยตอนที่มีความสุขเนี่ยเพราะลูกเพราะคู่ครองเนี่ยไม่ได้นึกถึงธรรมะ ไม่ได้นึกถึงวันที่ เขาจะจากไปหรือไม่มีเขา พอเขาจากไปเนี่ย เคว้งเลยนะไม่รู้จะอยู่ยังไง บางทีอยากจะตายตามไปด้วยซ้ำ นี่เพราะว่าตอนที่มีความสุขเนี่ย ไม่ได้นึกถึงธรรมะ นะโดยเพราะ อนิจจังทุกขังอนัตตา แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะ ธรรมะหมายถึงว่าการรู้จักฝึกใจ ให้สามารถที่จะอยู่ได้ แม้ว่าไม่มีใครเลย ป่วยติดเตียงก็อยู่ได้ บางครั้งเนี่ยในยามที่เราป่วยเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้กับโลกแล้ว แต่สิ่งที่เราทำได้นั่นคือทำใจนะ แต่ทำใจได้เนี่ย มันก็ต้องนึกถึงธรรมะเป็นเบื้องต้น แล้วก็นึกถึงอย่างเดียวไม่พอมันต้องปฏิบัติด้วยเรียกปฏิบัติธรรมหรือประพฤติธรรม เจริญสติฝึกใจ เอาไว้ในขณะที่ ยังไม่เจ็บไม่ป่วย ในขณะที่ยังมีความสุขในขณะที่ยังลั้นลากับชีวิตได้ อย่าทิ้งอันนี้อย่าลืมอันนี้ธรรมะ และถ้าเราไม่ลืมธรรมะธรรมะก็จะไม่ทิ้งเราในยามที่ ชีวิตมันพลิกผันนะสุขมันกลายเป็นทุกข์ ต้องนอนติดเตียง หรือต้องสูญเสียคนรักเนี่ย พลัดพรากจากสิ่งที่เคยมี สิ่งที่เคยให้ความสุขกับเรา นะธรรมะจะไม่ทิ้งเรา ธรรมะจะช่วยกอบกู้จิตใจของเรา นะให้ออกจากทุกข์ได้ ฉะนั้นต้องนึกถึงธรรมะเอาไว้นะในยามสุขในยามที่ประสบความสำเร็จ ในยามที่ชีวิตเนี่ยอยู่กระแสอยู่ขาขึ้น ไม่ว่าในทาง สุขภาพ ในทางการงาน ในทางโลกพูดง่ายๆใจไม่ทิ้งธรรม นึกถึงธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมเอาไว้ แล้วในยามทุกข์นะ ธรรมะก็จะพาเรา อาจจะออกจากทุกข์ ที่เกิดขึ้นไม่ได้แต่ทำให้เราอยู่กับทุกข์ได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์